Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอ๋ยโยก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคน และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกสี่หก กับวันที่ สิบหก ของเซิร์ฟเวอร์ ก็แอดเริ่มเล่นจากวันที่ สิบสอง ก็โอ้ยเล่นมาทั้งหมด สี่ วันเป็นที่เรียบร้อย วันนี้วันที่ สิบสาม เราได้เจ้าอัศวิน ส่วนเจ้าราชานี่ได้มาล่าสุดเมื่อกี้ แล้วก็นี่วันที่ สิบสี่ เล่นมาแค่ สี่ วันใน ไอ ดี ที่งบแค่ ห้าเอ้ย สี่สิบเก้า แบงค์นี่ ซึ่งแอดก็ยังคงงงอยู่นะว่า เฮ้ย ถ้าเราหักแพ็คอ่าพระคัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี นี่ไปก็เจ็ดแบงค์ แล้วก็อ่าแพ็คข้ามโฆษณาอันนี้อีก สามสิบ เท่ากับว่า สิบสอง แบงค์เราได้มาถึง สาม ตัวนี้เลยก็ โอ้ยหล่อเท่ แล้วก็วันนี้ดูทุกคน แอดซีไปมือบอลเปิดเล่นๆ แล้วก็ได้ <laughs> กล่องเลือกหินมาอีกหนึ่งก็ เอ้ย ดวงดีขนาดนี้ของทองแอดซีก็เตรียมมาพร้อมลั่นไปกับทุกๆคน เออ <laughs> มาเปิดพร้อมๆทุกคนเลยนะ แล้วก็ตัวดำเรามี สิบเจ็ด แต่นี่เลย ตัวม่วงเราจะมาเปิดกันวันนี้แหละ สิบเอ็ด ใบ เพราะงั้นก็ <laughs> ขอให้แบบว่า ให้ทุกคนได้อิจฉาแอดอีกหน่อยเหมือนคลิปก่อนละกัน <laughs> เพราะว่าแอดเพิ่งได้ราชามาสดๆใหม่ๆ ส่วนอันดับตอนนี้โอ้ยขึ้นมาเป็น top สองร้อยห้าสิบห้า ก็ <laughs> ยังไกลอยู่ดี แต่ว่าก็ขึ้นมาจาก top พันเลยนะทุกคน ถือว่าไม่แย่ แต่ที่แย่ก็คือนี่เลย ผ่านด่าน เอส ซี แบบว่าเลเวลตามคนอื่นเยอะสุดๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเล่นชิวๆ ทุกคนก็จะรีบบิดหนีแอดไปไหนละกัน เราก็เล่นชิวๆไปเรื่อยๆ ให้คนที่เขาเติมเยอะตัวบงตัวบั๊กก็บั๊กกันไป <laughs> เราก็ขอแค่สู้กันไปได้สู้กันไปมานี่แหละ เป้าหมายแอดก็คือเอาเจ้าอัศวินของเราเนี่ยในงบแค่ สิบสอง คูปองไปตบราชากีกี้ให้ได้ <laughs> พี่บอสกี้ พี่เตรียมตูดไว้เลย ผมกำลังจะตามหลังไปอีกแล้ว <laughs> มาทุกคน อ่าเฮ้ย แอดว่าจะพาทุกคนมาเปิดตัวม่วงเลย แต่ก่อนอื่นมาดูเป้าหมายของเรากันก่อน แอดอยากได้เป็นเจ้าหมาลูกรักของเรานะ ก็เอามาเพิ่มลูกไฟไม่ใช่อะไร หรือว่าเจ้าเกียร์โลด้วยก็ได้ <laughs> เพราะว่าแอดเห็นพี่กิกกี้ใช้มันก็น่าจะดี แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาเปิดกันก่อนละกัน แอดพาทุกคนไปดูของทองแอดก่อนละกัน พาเปิดของทองก่อนดีกว่า ตัวม่วงมันก็ไฮไลท์อยู่อะ <laughs> เก็บไว้เปิดท้ายๆ มา พามาอัปเดตของทอง ตอนนี้ของทองที่แอดมีก็ เอช พี Damage คลิก็ไม่แย่ถือว่าพอใช้ได้ แล้วก็ เอช พี เอช พี ปกติ แล้วก็โจมตี damage คลิอืมตอนเนี้ย โอ้โหดูดิ พี่ซูเปอร์เรายังไม่มีเลยอะยังไม่มีของทองใส่เลย เพราะงั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือขอ เอช พี เยอะๆ อยากได้ เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ เอช พี อาร์ เอช พี ความไวนะ มาให้พี่ซูเปอร์ดาร์กชายเรา boost damage มา กลับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ด <laughs> เซิร์ฟเวอร์แห่งเลขมงคล ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูกันได้นะทุกคน <laughs> เลขมงคลเซิร์ฟเวอร์เจ็ดมันใช้ได้จริง ใครที่ใช้ได้ไม่ได้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูละกัน <laughs> จุ๊บจุ๊บมาทุกคนของทองเราอืมเปิดจากไล่ระดับไปเลยละกัน เอาแบบ ยี่สิบห้า เศษไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ไอ้ สามสี่ อย่างนี้ก็ ทุกคนกดไลค์กันเข้ามาด้วย ฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์รายงานตัวเหมือนเดิมนะวัยรุ่น มาชิ้นแรกเราไปลุยกันเลย ได้มาเป็นนักดาบ ก็ เสื้อนักดาบ ปกติมันจะต้องมาเป็นความไวไง นักดาบเขาใช้กัน แต่แอดจะแหวก meta ด้วย โอ้โหกำลังจะบอกว่าแหวก meta ด้วย เอช พี แต่สุดท้ายได้มาเป็นโจมตีความเร็ว ก็ถือว่าดีแหละมั้ง <laughs> แต่มันไม่ตรงจุดประสงค์นะ ไอเซิร์ฟเวอร์ หกสองศูนย์ อยากได้ให้แฟตอยากได้ให้โซนิกไม่มา มาแต่ เอช พี เซิร์ฟเวอร์นี้อยากได้ เอช พี ดันมาเป็นโจมตี <laughs> โคตรจะเหมือนมันแบบเหมือน จี เอ็ม เขารู้ว่าเราอยากได้อะไรทุกคนคิดเหมือนกันไหม <laughs> มาทุกคนต่อไปชิ้นที่สองไปลุยกันเลย ได้มาเป็นเซตป่าเถื่อน เซตนี้ก็ โอ้โห เห็นเขาว่ามันก็ออก option อื่นๆค่อนข้างยาก แต่ว่าเรายังต้องมีความหวังนี่ไงล่ะ ป่าเถื่อนตามเซตชื่อมันเลยอ่ะได้มาเป็นป้องกันป้องกันปกติด้วยนะ <laughs> เข็มยับพอเลย <laughs> ได้ชิ้นนี้เราเลิกเปิดต่อเลยนะทุกคนไม่เอาละ เราไปหาเปิดตัวม่วงกันดีกว่าวันนี้จะของทองก็รับไม่ได้ <laughs> เพราะว่าของทองนี่คือถ้าแอดได้ของดีๆแอดมีสิทธิ์จะกระโดดขึ้นไปเทียบชั้นกับพี่กีกี้ได้เลยนะแต่ว่า <laughs> จากการที่เราได้แต่ของแบบเมื่อกี้มาก็ขอหนีมาซบอกตู้ตั๋วม่วงก่อนละกัน ซึ่ง ม ตั๋วม่วงก็ขอเปิดทีละใบก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเปิดไอ้สิบใบทีเดียว เพราะว่าสิบใบทีเดียวมันอาจจะมีลุ้นกว่าหนึ่งใบ โอเค มาไปลุยกันเลย ก็ขอเป็นสีอื่นๆกันละกัน ถ้าออกเป็นสีม่วงเดี๋ยวคนจะอิจฉาแอดซีเกินไป <laughs> ช่วงนี้แดะดวงดวงแอดซีมันมาด้วยไงละโอ้ยเจ้าสมัยแมนเนี่ย ตัวที่เจอหน้ามันบ่อยที่สุดแล้วในการเปิดเนี่ย โอเค มาแล้วก็ อุ้ย เราจะเปิดต่อเลยดีไหม หรือว่าแอดว่าเราแวะไปนี่ก่อนดีกว่าเนี่ย ไปเปิดตั๋วเหลืองให้มันหมดหมดก่อน เอาแบบว่าให้ตั๋วเหลืองมัน สุ่มเอาล้างเกลือทุกคนทริคนี้ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูเฮ้ย ได้มาเป็นเจ้าแทงท็อปมังสวิรัตถ้าแอดจำไม่ผิดอ่ะแอดจะชอบเห็นคนใช้แทงท็อปมังสวิรัตกับตัวที่มันเพิ่มเม็ด gem passive มันบวกอะไรวะแอดก็ไม่เคยอ่าน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปอ่านแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เพราะว่าอ่านคอมเมนต์มันมีความสุขกว่า เหมือนทุกคนที่ดูแอดอะตั้งใจดูแล้วก็มาร่วมกันคอมมงคอมเมนต์ <laughs> พอได้อ่านแล้วมันหิวใจเหลือเกิน ขอบคุณทุกคนที่ยังกดไลค์ให้กันแล้วก็คอมเมนต์ เป็นไงรอบนี้แอดบอกจะลงคลิปบ่อยๆ จะลงคลิปทุกวันแอดซีก็ทำตามสัญญาแล้วก็ กดไลค์กันไปเรื่อยๆ แอดจะได้มีกำลังใจตัดคลิปมาลงบ่อยๆ <laughs> ทุกคนแค่กดนิ้วมายกอ่ะ เออกดเออยกนิ้วมากดดิไม่ใช่กดนิ้วมายก <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย นั่นแหละทุกคน มา ขอแบบว่าตัว N เยอะๆ ระดับ N อ่ะ เออ นี่แหละ แบบนี้นี่แหละที่น่าจะเอาไปเปิดต่อ นี่คือถือว่าเกลือยับเลยนะทุกคน step นี้มาดูกันแอดซีหาสูตรมาสุ่มตั๋วม่วงให้ทุกคนอีกแล้ว <laughs> มา ขอเป็นเจ้าหมาไม่ก็เกียร์โลเกียร์โลมา ลุ้นว่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกแก้วแอดซีก็ไม่มีหินปั้นแล้วนะ เพราะงั้นก็ขอเป็นตัวที่มันได้ใช้เถอะ เจ้าหมาเจ้าหมาเลือกรักคลิปนี้มาเถอะ <laughs> ยังไม่เคยสุ่มได้เจ้าหมาอีกเลย พูดจริงๆ เคยซื้อแต่ไอดีที่มีเจ้าหมา <laughs> เฮ้ยแหลมหมาเป็นสีทองจริงๆ ออกเป็น <laughs> เจ้าซอมบี้แมนแอดซีโคตรจะมีแต่ มีปัญหากับตัวมันอะแต่ว่ามันดันออกมาเป็นลูกแก้วเจ้าซอมบี้ ซึ่งมันก็ดีนะทุกคน ถ้าแอดมีเห็นมันก็น่าปั้นนะ เจ้าซอมบี้มันจะเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ boost ความไวให้เพื่อน ซึ่งก็ค่อนข้างจะเร็วมากๆเลยนะ แต่แอดก็ไม่มีหินอยู่ดี แถมไม่มีคอด้วย ก็ถือว่ายังดีแหละที่ได้เป็นลูกแก้วมาดีกว่าเกลือล้วนๆ ก็โอ้ยถือว่าดวงดี <laughs> ไอดีนี้มันชักจะดวงดีแปลกๆแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเปิดของทองกันต่อ และตอนนี้เราก็มีลูกแก้วในคลังถึงสองลูก <laughs> ถ้าเทียบกับหกสองศูนย์ ไอ ดี นั้นหินโคตรเยอะแต่ไม่มีลูกแก้วเลยสักลูก <laughs> ถือว่าเซิร์ฟเวอร์นี้แอดซีเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วก็มาทุกคนได้เวลาสุ่มของทองบวกออฟม่วงนี่ <laughs> มันจะมีเซตเฮ้ยมันจะมีออฟม่วงข้างล่างอีกสวยๆ เพราะงั้นถ้าของชิ้นนี้เราเกิดมันก็จะเกิดอย่างรวดเร็ว <laughs> มันจะกระโดดแบบว่าความโหดอะก้าวกระโดดไปเลย เพราะงั้นก็ขอเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ความไว สองออฟนี้แหละมาทุกคน แล้วก็มาลุ้นกัน จะดีใจก็ดีใจไม่สุด แต่ถือว่ามันสวยอยู่นะ <laughs> เอช พี โจมตี แล้วก็มี option ข้างล่างเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สวยได้มากกว่านี้นะ เอาจริงๆ โอ้โห ถ้ามันเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะข้างบนด้วย ก็ถือว่าแห้วไปทุกคนไม่เป็นไรชิ้นนี้ เอาไว้ใส่ให้ราชาเอ้ยอัศวินเราได้อยู่นะ ก็ อัศวินเราตอนนี้ช่องรองเท้าเราก็โอเค ยังถือว่าแทนกันได้เยอะอยู่ อือหือก็แจ่มๆทุกคน อืม ส่วนออฟเสื้อก็ อืม โจมตีความไวนี่น่าจะเอาไว้ใส่ให้กับเจ้าราชาทะเลลึก ไม่ก็พี่ซูเปอร์ดาร์กชายนะก็ อ่า สามตัวนี้เรายังขาดอุปกรณ์อีกเยอะ โอ้ย มา ทุกคนไปลุ้นกันต่อไปกดปิดมา ชิ้นที่ โอ้โห จะบอกว่าชิ้นที่สี่ แต่ว่ามันก็คือชิ้นสุดท้ายอะ ชิ้นสุดท้ายแล้วขอลั่นๆแบบว่าทำให้แอดซีได้ยิ้มให้ทุกคนได้อิจฉามา ออกมาเป็นเซตมือปืน โอ้โห เซตนี้แอดซีไม่ค่อยเห็นเลยนะ เอาวะ และได้มาเป็นมือปืน ซึ่งไม่รู้เลยว่า option มันจะ โอ้โห ได้มาเป็นโจมตีผลแม่นยำ ก็พ่วง เอช พี มาด้วยอีก อืม ถือว่าดีไหมวะ <laughs> บวกแม่นยำอ่ะ ก็เอามาใส่ให้ราชาทะเลลึกเราได้อยู่ แต่ว่า เอช พี ที่เราอยากได้มันไม่มาสักชิ้น แต่ถือว่ามันดีอ่ะ เออ โอ้โห จะเสียใจก็เสียใจไม่ได้ จะดีใจก็ดีใจไม่สุด โอ้ไปรีหาเศษต่อละกัน ช่วงนี้แอดก็จะเน้นไปที่เศษเลยนะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแอดซีเปิดอ่าของทองในเกือบทุกๆคลิปเลยมั้ง ก็จะพยายามเปิดหาเศษมันมาให้เรื่อยๆ เออ ให้ทุกคนได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน ก็ เดี๋ยวขอเวลาหมุนก่อนแล้วกัน เออ <laughs> ลงยากจังวะเออโอเคก็ มาทุกคนไปลองแบบว่ากะ ไปลองไซส์เออ พูดอะไรวะ <laughs> ไปลองกะดูว่าเราจะใส่ของอะไรให้ตัวอะไรบ้างนี่เอออันนี้ให้ลาอัศวินแอดทำไมชอบพูดคำว่าอัศวินเป็นราชาวะโอ้ แล้วก็นี่มือปืนนี่ใส่ให้กับเจ้าราชาของเราโอเค รองเท้าบูทมือปืนแล้วก็พี่ดาร์กชายน่าจะได้เป็น อืมโจมตีความไวไปวะอืมอืม ก็ คิดยากว่ะทุกคนแอดขอเวลาไปนั่งจัดเซตก่อนดีไหม <laughs> เอางั้นแหละแอดขอเวลาไปหาจัดทรงจัดเซตก่อนละกัน ตอนนี้ก็ถ้าแอดได้นั่งจัดเซตจริงๆอ่ะมันจะใช้เวลาโคตรนานเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาลอง test ดูว่าเราได้ของใหม่มาเนี่ยเออมันจะสามารถ ไปแก้แค้นให้แอดได้ไหมอย่าลืมนะคลิปเมื่อกี้อ่ะคลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> มีคนทำให้แอดซีขายหน้าเพราะงั้นมาคลิปนี้เราได้ของทองมาเสริมแก่ง เดี๋ยวแอดจะกลับไปหวดแน่นอน <laughs> รอสักครู่ มาคุณบอมลีบิดคลิปที่แล้วเองบังอาจหลอกให้แอดตีเองออกช่อง <laughs> แล้วแอดก็แพ้แบบขายหน้า เพราะงั้นมาวันนี้แอดกลับมาแก้มือด้วยการเอาคอมาแบบครบๆใส่เจ้าหมูเมงมาเพิ่มเนี่ยมา buff ให้กับพี่ซุปเปอร์ดาร์กชายได้เปิดก่อนสวยๆแบบนี้เพิ่มเม็ด gem ให้กับแถวหน้าเราอีกเรียบร้อย <laughs> แล้วรอบนี้ใครจะไหวกับแอดซีมาแล้วโอ้ ย ไม่มีลูกไฟให้อัศวินได้ปาดอีกแล้วอ่ะทุกคน แอดซีก็เอามาครบคอแล้วนะมันผิดพลาดตรงไหนวะทุกคนโอ้ยลูกไฟไม่มี กะจะมาตบแก้แค้นแอดซีโดนตบอีกแน่เลยว่ะโอ้โหจบกัน แล้วก็ซุปเปอร์ดาร์กชายเขาปั่นมาอีกเรียบร้อย แล้วก็หลาชาต่อยเข้ามาอีกโอ้โหแอดซีโดนเละเลยวะ สวยอ่ะนี่แหละแอดถึงอยากได้หมาไงเพราะว่าแบบว่าหมามันเพิ่มลูกไฟไงเอ้า <laughs> แล้วชนะมาเป็นที่เรียบร้อยงงว่าชนะได้ไงมาทุกคนมาลองหวดกับหัวกิวเราอีก คนเออ แอดซีเริ่มจะลิ้นแข็งและดึกแล้วมาแล้วก็เปิดมาด้วยซูเปอร์ดาร์กชายของทีมหัวกิวแล้วนะก็แอดตอนนี้อยู่กับกิว Shadow Garden นะก็มีคนนี้แหละเป็นหัวกิว <laughs> เพราะว่าตอนแอดเข้ามาใหม่ๆอ่ะแอดอยู่กิวอ่าอันดับที่ประมาณเกือบร้อยเลยมั้ง และกิวนั้นคือแบบแทบจะไม่มีคนเล่นนะก็เลยไปทักในกลุ่มที่พี่กีกี้สร้าง แบบ ไปทักในกลุ่มที่พี่กีกี้สร้างมาว่ามีใครกิวไหนว่างบ้างเขาก็รับแอดซีเข้าไปอยู่ด้วยก็ <laughs> ขอเกาะกิวหน่อยละกันใครที่อยู่ในกิวแล้วมาดูคลิปนี้ก็ <laughs> รบกวนส่งเศษอ่าอัศวิน ยู อาร์ มาให้แอสซีที <laughs> จะได้สี่ดาวไวๆ แล้วอุ้ย อุ้ย เกลวินเขาเตะ stun ทีมเราไปแต่ว่า <laughs> stun ไปเถอะ แอสซีไม่มีลูกไฟออกอยู่ดี มา แล้วเข้าสู่ turn ที่สอง มีลูกไฟถึงหกลูกแบบนี้ยังพอมีความหวัง มา ขอแค่ ขอแค่เจ้าเกลวินไม่เตะ stun เรา ใช่หรือไม่ จะเตะ stun ไหม มา แล้วถึง turn เกลวินแล้ว มา และ stun ไหม เรียบร้อย stun คู่ อยากได้เจ้าเกวินบ้างอ่ะ แอดยังทำ quest ไม่ได้นะ ไอ้ quest ที่มันแจกอ่ะ เพราะว่าเลเวลแอดยังไม่ถึง ก็น่าจะต้องรอยาวๆ ถ้าสมมติว่าเลเวลถึงแอดอาจจะเอาเจ้าเกวินมาแทนที่เจ้าหมูเมงอยู่ตอนนี้ก็ได้ <laughs> น่าจะมีประโยชน์กว่ากันเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็ยอมเป็นกระสอบทรายมานานแล้วขอปาดหน่อยละกันดับไปเลย <laughs> และทีมเขายังเหลือเจ้าวักซิดแมนก็ รออีกนิดเดี๋ยวพี่กลับมาฝันจนหมดเอาจริงๆแอดว่า อัศวิน ยู อาร์ แล้วนี่ถือว่าเป็นตัวแบกดีๆได้เลยนี่ดูดิ <laughs> หายหมดแล้วตอนนี้ทีมตรงข้ามก็เหลือเพียงสองต่อหนึ่งแอดซีเหลือตัวเดียวแต่ว่าระดับ ยู อาร์ กับ เอส เอส อาร์ มันต่างกันเกินนี่แล้วติดไม่ย่อท้อไม่งั้นตายแล้วนะเว้ย <laughs> และมาทุกคนได้เวลาปิดเกม Enjoy ขาผมนี่ก็ ถือว่าทีมแอดซีมันเริ่มโหดวันโหดคืนแล้วก็ <laughs> คลิปหน้าน่าจะโหดกว่านี้อีกเยอะแอดขอเวลาไปปั้นกันละกันนี่กดส่งไปด้วยก็มาทุกคนใครอยากโดนตบก็ add ไอ ดี แอดมาได้เลย yes I see หกหกหกนะ <laughs> แอดว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่เว้ยอันนี้ก็ยังเหลืออันนี้ว่ะเดี๋ยวค่อยมาทำละกัน quest นี้เพราะว่าเก็บไปตอนนี้เศษแอดก็น่าจะยังไม่พอเออ โอเคก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ละกันทุกคนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็มาอุดหนุนร้านแอดซีด้วย <laughs> เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นะ เจอกันคลิปหน้า see you bro.
You my remedy. If I